สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ 28 สิงหาคม 2025 ทุกท่านครับ เมื่อคืนนี้มีผลการแข่งขันฟุตบอลที่น่าติดตามและน่ารับชมอยู่หลายคู่ เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละคู่นั้นสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอล BYD C5 ปัตตานีแพ้โปลิศเทโร FC 0-1 นครปฐมยูไนเต็ดแพ้ชัยนาทฮอร์นบิล 0-1 เชียงใหม่ยูไนเต็ดชนะสงขลา FC 2-1 และตราด FC แพ้จันทบุรี FC 2-3 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเอ็มเพอเรอร์คัพของญี่ปุ่น มาชิดะเชเวียชนะคาชิมะแอตเลอร์ 3-0 นาโกย่าแกมปัสแพ้ซานเทเฟ่รุชิมะ 2-4 FC โตเกียวชนะอุระวะเรดไดมอนด์ 2-1 และซากามิฮาร่าเสมอวิสเซลโกเบ 1-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลคาราบาวครับออกฟอร์ดยูไนเต็ดแพ้ไบรตัน 0-6 ฟูแล่มชนะบริสตอลซิตี้ 2-0 เอเวอร์ตันชนะเมนฟิลด์ 2-0 และกิมบี้ทาวน์เสมอใน 90 นาทีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2-2 ต้องตัดสินด้วยการดวลลูกที่จุดโทษ ซึ่งเป็นทางด้านของกิมบี้ทาวน์ครับยิงได้แม่นกว่าเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ 12-11 ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคาราบักแพ้เฟเรวารอส 2-3 FC โคเปนเฮเกนชนะบาเซล 2-0 เบนฟิก้าชนะเฟเนบาเช่ 1-0 และคลับบรูชชนะกลาสโกเรนเจอร์ 6-0 ผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบเพลย์ออฟนัดที่ 2 AEK ลานาคาแพ้บาน 0-4 รวมผล 2 นัดนั้นบานได้ผ่านเข้ารอบด้วยสกอร์รวม 6-1 ผลฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบเพลย์ออฟนัดที่ 2 ลีกา FC ชนะสปาร์ตาปาร์ค 1-0 รวมผล 2 นัดนั้นสปาร์ตาปาร์คได้ผ่านเข้ารอบต่อไปด้วยสกอร์รวม 2-1 มาปิดท้ายด้วยผลฟุตบอลเดเบลโบคาลรอบแรกของเยอรมัน เวลเฮนแพ้บาเยิร์นมิวนิก 2-3 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ